สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็อยู่กับช่อง YouTube พี่ต๊ะ Channel นะคะ วันนี้ก็เรามาลงงานนะคะ อ่า ตอนนี้อยู่กับหน้างานของเรานะคะ อยู่ที่ถนนเส้นสุรินทร์สังขะนะคะ ตอนนี้ก็ อ่า เราจะทำการย้ายดินนะคะ ตอนนี้ ก็หน้างานของเรานะคะ ใช้ทางรถพ่วงนะคะ รถดำนะคะ อ่า รถสิบล้อนะคะ ตอนนี้ ค่ะ ก็ใช้รถแมคโครสองคันนะคะ ตอนนี้ก็จะทำการย้ายดินนะคะ จากฝั่งทางด้านหลังนะคะ ไปเททางด้านหน้านะคะ แล้วก็นำหน้าดินนะคะ มาเทชั้นบนนะคะ ทั้งหมดนะคะ ค่ะสำหรับท่านลูกค้านะคะ สนใจนะคะ ติดต่อขุดสระถมที่นะคะ ได้ที่ ศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สอง ห้า แปด หนึ่ง แปด นะคะ ยินดีให้บริการท่านลูกค้าทุกๆท่านนะคะ นะคะ สวัสดีค่ะ